เราจำเป็นจะต้องถ่ายพยาธินกทุกๆ สามถึงหก เดือนตามรอบเพื่อสุขภาพที่ดีของนกค่ะ และการถ่ายพยาธิสามารถทำเองที่บ้านได้เลย วิธีใช้ยาถ่ายพยาธิวอร์มเอาเจลยี่ห้อวีต้าฟาร์มมีดังนี้ค่ะ การผสมน้ำดื่มเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ถ้าเกิดว่าใครซื้อเป็นขวดใหญ่แบบปั๊มให้กดยาจำนวน สอง ปั๊ม หรือยาเนี่ยจะมีปริมาณเท่ากับ สอง มิลลิลิตรค่ะ ให้ผสมน้ำสะอาดปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ผสมยาให้เข้ากันให้ยาละลายดี แล้วก็วางไว้ให้นกกินทั้งวันค่ะ ติดต่อกันประมาณ สอง วัน และให้เปลี่ยนน้ำทุกวันวันละหนึ่งครั้ง ถ้าคุณใช้วิธีนี้ให้คุณงดอาหารหรือผลไม้ที่มีน้ำฉ่ำน้ำเยอะ เพราะว่าถ้านกไม่หิวน้ำเนี่ยจะทำให้เขาไม่เลือกกินยาค่ะ จะเลือกกินน้ำจากผลไม้แทน วิธีที่สองเป็นการป้อนใส่ปากโดยตรง อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเอายามาเจือจางในน้ำสะอาดก่อน วิธีใช้คือให้ใช้วอร์มเอาเจลหนึ่งมิลลิลิตรผสมกับน้ำสะอาด เก้า มิลลิลิตร ฉะนั้นแล้วเราจะได้สารละลายที่มีปริมาณทั้งหมด สิบ มิลลิลิตร สูตรที่ใช้ในการป้อนยาคือน้ำหนักนก หนึ่งร้อย กรัม ให้ป้อนยาปริมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร ถ้าเกิดว่าน้ำหนักนกมากหรือน้อยกว่านี้ให้คุณคำนวณเอานะคะ ให้เหมาะสม ถ้าป้อนใส่ปากเราจะให้ป้อนแค่ครั้งเดียวพอค่ะ สิ่งที่ควรระวังสำหรับการใช้ยานี้ข้อแรกให้ใช้กับนกอายุ หก เดือนขึ้นไป ข้อสอง ไม่ควรผสมยานี้เข้ากับยาอื่นๆ หรือวิตามินชนิดอื่นๆ ข้อสาม ให้เก็บยาที่อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศาค่ะ สี่ ยาจะมีอายุ หก เดือนหลังจากเปิดใช้แล้ว สำหรับใครที่เลี้ยงนกจำนวนน้อยครูปอยแนะนำให้ซื้อแบบแบ่งขาย เพราะว่ามักจะมีปัญหายาจับตัวเป็นก้อน แต่นั่นไม่ได้แปลว่ายาเสีย ยายังสามารถใช้ต่อได้ให้คุณเขย่าขวดแรงๆ เพื่อให้ยาแตกตัวผสมเป็นเนื้อเดียวกัน หรือจะเอาขวดยาไปแช่ในน้ำอุ่นเพื่อให้เจลเนี่ยอ่อนตัวลง หรือจะใช้วิธีการละลายน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันก็ได้ค่ะ